สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทั้งปัตตานียะลาและนราธิวาสรวมสิบเอ็ดจุดเหตุส่วนใหญ่เป็นการก่อเหตุวางเพลิงนะครับแล้วก็วางระเบิด เน้นไปที่ร้านสะดวกซื้อและปั๊มน้ำมันนะครับ สามจังหวัดที่เกิดขึ้นนะครับที่มีเหตุเมื่อคืนนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยที่ยะลาสี่จุดนะครับปัตตานีหนึ่งจุด และพื้นที่จังหวัดยะนราธิวาสห้าจุดนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับก็คือส่วนใหญ่ก่อเหตุกับร้านสะดวกซื้อทั้ง เซเว่น อีเลฟเว่น และ บิ๊กซีมินิที่อยู่ในปั๊มนะครับ ที่ ปัตตานีนะฮะเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันนะครับก็สร้างความเสียหายนะครับ นี่เป็นที่ศรีสาครนะฮะคุณผู้ชมไฟไหม้เซเว่น ที่ปตท.ศรีสาครนะครับเหตุเกิดขึ้นราวๆเที่ยงคืนกว่าๆไล่ไปพร้อมกันนะครับ ก็การก่อเหตุในลักษณะนี้ก็ถือว่าอุกอาจพอสมควรนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มใดออกมาประกาศว่าเป็นฝีมือการก่อเหตุนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้ครับล่าสุดพลตรีปราโมทย์ พรหมอินทร์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ลงพื้นที่ไปตรวจที่เกิดเหตุแล้วนะครับรวมถึง จะดูความเชื่อมโยงสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเป็นกลุ่มใด ในสามจังหวัดนะครับตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของหน่วยงานด้านความมั่นคงก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ เหตุรายละเอียดทั้งหมดนะครับ นี่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม นี่ที่ปัตตานีนะครับ ก่อเหตุสามจังหวัดพร้อมกันเวลาไล่เรี่ยใกล้เคียงพร้อมกันนะครับ ปัตตานียะลาและนราธิวาสผู้ก่อเหตุเน้นไปที่ร้านสะดวกซื้อ นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมัน เมื่อคืนเหตุทั้งสามจังหวัดนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ว่ามีรายงานที่ยะลาหนึ่งจุดนะครับผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยยะลาลงไป จุดเกิดเหตุก็คือที่ร้านที่ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับปรากฏว่าไปสอบถามพนักงาน ได้ข้อมูลที่น่าสนใจเพราะว่าพนักงานที่ร้านเซเว่น นะครับ ให้ข้อมูลว่า คืนที่ผ่านมามีกลุ่มชายเข้าไปในร้านประมาณ หกถึงเจ็ด คนนะครับ จากนั้นก็แจ้งกับ พนักงานในร้านว่าหากไม่อยากเสียชีวิตขอให้ออกจากร้านและในเวลาไม่นานนะครับ ก็มีการ พนักงานก็ออกมานะครับแล้วก็เกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วก็บางจุดมี การ เกิดระเบิดขึ้น ตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมทราบว่าระเบิดนี้นะครับเป็นคล้ายๆกับลักษณะของระเบิดเพลิง ตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งสามจังหวัดอยู่ระหว่างตรวจสอบพื้นที่ ทั้งหมดนะครับว่า สาเหตุมาจากเรื่องใดกลุ่มใดนะครับเพราะฉะนั้น ฝากไปถึงคนที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับถ้ามีข้อมูลรายละเอียดหรือพบเห็นเบาะแสกลุ่มคนต้องสงสัย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ นี่เป็นรายละเอียดที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดนะฮะเช้านี้อยู่ระหว่างการ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ ของทางฝ่ายความมั่นคงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับเดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติม นะฮะ กับพลตรีปราโมทนิดนึงนะครับอ๋อเดี๋ยวกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะฮะ รายละเอียดเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพนิดนึงนะครับสามจุดที่เกิดเหตุนะฮะ ถ้าดูนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ ที่เคยเกิดเหตุความไม่สงบในลักษณะนี้นะครับก็คือ ปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับแต่ว่าเมื่อคืน เกิดพร้อมกัน เวลาไล่เลี่ยกันสามจังหวัด อันนี้น่าสงสัยมากนะครับว่า กลุ่มที่ก่อเหตุเชื่อมโยงกันอย่างไร นะครับก่อนหน้านี้ ฝ่ายฝ่ายความมั่นคง มีการพูดคุยในเรื่องของการพูดคุยสันติสุขนะครับ ก็ ตรวจสอบเพิ่มเติมกับพลตรีปราโมทย์ พรหมอินทร์ครับตอนนี้พลอินทร์เข้ามาสวัสดีครับท่านพลตรีปราโมทย์ครับ
สวัสดีครับคุณเสกสมและท่านผู้ชมรายการที่เคารพครับ
ครับตอนนี้ตรวจสอบเบื้องต้นลักษณะของเหตุที่เกิดระเบิดที่ที่ที่พบเนี่ยฮะที่ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเป็นลักษณะยังไงครับท่านฮะ
ก่อนอื่นขอเรียนว่าภายหลังเกิดเหตุนะครับพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้แสดงความห่วงใยผ่านมายังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกชัยชาญช้างมงคลนะครับท่านได้สั่งการให้กองภาคสี่ส่วนหน้าดำเนินการเร่งคลี่คลายสถานการณ์และก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนกลับคืนมาโดยเร็วที่สุด จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับขณะนี้ผมอยู่หน้าจุดเกิดเหตุที่บริเวณ บ้านเนียง ในเขตอำเภอเมืองยะลานะครับซึ่งคนร้ายได้มีการลอบวางระเบิดร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นภาพรวมเหตุการณ์เมื่อคืนนี้คนร้ายได้ตระเวนก่อเหตุพร้อมกันจำนวน สิบเจ็ด จุดนะครับเป็นเป้าหมายเป็นร้านเซเว่นอีเลฟเว่น สิบเอ็ด จุดเป็นร้านมินิมินิมาร์ทของบิ๊กซี สี่ จุดเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์หนึ่งจุดแล้วก็จุดที่แรงที่สุดก็คือได้วางระเบิดที่ปั๊มน้ำมันบางจาก ในเขตพื้นที่ของอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับ ลักษณะของการก่อเหตุของคนร้ายจากการเข้ามาทำการตรวจสอบในที่เกิดเหตุและตรวจสอบจากวัตถุพยานต่างๆนะครับพบว่า ในทุกพื้นที่ก็มีการก่อเหตุในลักษณะที่คล้ายๆกัน ก็คือคนร้ายได้แต่งกายอำพรางเป็นผู้หญิงบางส่วนก็เดินเท้าเข้ามาบางส่วนก็ ใช้ยานพาหนะมอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะนะครับ ใช้การขว้างระเบิดแบบขว้างนะครับเข้าไปที่บริเวณจุดเกิดเหตุบางส่วนก็เข้าไป ควบคุมเจ้าเจ้าพนักงานของร้านสะดวกซื้อแล้วก็วางระเบิดวางระเบิดเพลิงภายในภายในร้านนะครับเพราะฉะนั้นภาพความความเสียหายณขณะนี้ก็ค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่า ในทุกจุดนอกจากเกิดความเสียหายจากแรงระเบิดแล้วยังเกิดความสูญเสียจากการ ใช้ระเบิดเพลิงที่เกิดเพลิงไหม้ครับ
ครับทราบว่าระเบิดที่ใช้ลักษณะคล้ายกับเมื่อหกปีที่แล้วเหรอครับ
จริงๆไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับแต่ว่าเป้าหมายในการก่อเหตุเหมือนกันย้อนกลับเมื่อปีห้าเก้าคนร้ายได้มีการวางระเบิดขนาดเล็กภายในร้านสะดวกซื้อ ซึ่งเป็นระเบิดที่บรรจุในกระป๋องสเปรย์เล็กๆนะครับไปวาง ในร้านสะดวกซื้อโดยที่เจ้าของร้านจะไม่ทราบแต่ลักษณะของการก่อเหตุแบบนี้ครั้งนี้นะครับก็คือใช้การการหนึ่งขว้างเข้าใส่ร้านตรงๆอันที่สองก็คือเข้าไปบังคับเจ้าหน้าที่ เจ้าพนักงานนะครับเจ้าพนักงานของร้านให้ออกมาจากร้านแล้วก็วางระเบิดอาจจะเป็นการตั้งชนวนถ่วงเวลาระเบิดในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับณขณะนี้สิ่งที่เป็นมาตรการเร่งด่วนท่านพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ได้มีการสั่งการให้กองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและชกเร่งรัดดำเนินการอยู่สี่ประการครับ ในประการที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการ เร่งรัดในการตรวจวัตถุพยานเพื่อนำไปสู่การติดตามคนร้ายในประการที่สองนะครับก็คือการ สำรวจความเสียหายของทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือเยียวยา ซึ่งซึ่งทางจังหวัดทุกจังหวัดที่ที่เป็นที่เกิดเหตุก็จะเข้าไปกำกับดูแลนะครับ
ครับ
ในประการที่สามที่สำคัญก็คือในเรื่องของการปรับมาตรการในการดูแลความปลอดภัย
อืม
ถ้าเราดูเหตุการณ์ย้อนหลังตั้งแต่ภายหลังการพูดคุยเพื่อสันติสุขเมื่อวันที่หนึ่งวันที่สองที่ผ่านมาเราพบว่าคนร้ายมุ่งก่อเหตุต่อเป้าหมายกลุ่มเปราะบาง
อืม อืม
โดยเฉพาะกลุ่มไทยพุทธ มุ่งก่อเหตุต่อพื้นที่ทางเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมาตรการในการดูแลความปลอดภัยแล้วก็จะดำเนินการปรับแผนเพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่ปฏิบัติการแล้วก็สามารถที่จะดูแลเป้าหมายกลุ่มเปราะบางแล้วก็พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจให้มีความรัดกุมรอบคอบมากขึ้นครับ
ครับจากเหตุครั้งนี้เราประเมินยังครับว่าเป็นเป็นคาดว่าเป็นฝีมือกลุ่มไหนฮะท่านฮะ
เอ่อ คือลักษณะของการก่อเหตุเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า คนที่อยู่เบื้องหลังของการก่อเหตุในครั้งนี้ก็เป็นกลุ่มเดียวกัน
อืมครับ
มีการวางแผนแบบรวมการ
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติแบบแยกการ
ครับ
แต่ส่วนที่จะไปสรุปว่าเป็นกลุ่ม บี เอ็น กลุ่มพูหรือกลุ่มไหนๆก็ตามนะครับต้องขอเวลาเจ้าที่ในการที่จะทำการตรวจสอบวัตถุพยานที่เราที่เราตรวจยึดได้ในที่เกิดเหตุนะครับ
อืม ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นปัจจัยในการก่อเหตุตอนนี้เรายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งไป
ครับ
ซึ่งมันมีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับเราต้องมีการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกอย่างรอบด้าน
ครับ
จึงจะสามารถสามารถที่จะนำไปวิเคราะห์และสรุปได้ว่าปัจจัยที่เป็นมูลเหตุของการก่อเหตุในครั้งนี้คืออะไรครับ
ครับครับท่านฮะการก่อเหตุครั้งนี้จะกระทบกับเรื่องของการพูดคุยสันติสุขไหมครับ
ก็คงจะเป็นหน้าที่ของคณะพูดคุยที่จะต้องมีการสื่อสาร
อืม
ระหว่างกันนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้มีการสื่อสารผ่านคณะทำงานฝ่ายเทคนิคแล้วก็ได้มีการพบปะของคณะพูดคุยอย่างเป็นทางการไปแล้วห้าครั้ง
อืม
ทราบว่าในวันพรุ่งนี้นะครับท่านพลเอกวรลักษณะ หัวหน้าคณะพูดคุยฝ่ายไทยก็จะเดินทางลงมาพบปะกับพี่น้องประชาชนที่เป็นคณะประสานงานในระดับพื้นที่ในพื้นที่ของ ที่ที่ที่โรงแรมเทียปัตตานีนะครับก็คงจะต้องมีการ รับฟังข้อเสนอแนะของ องค์กรหรือกลุ่มต่างๆในพื้นที่นะครับที่จะนำไปเป็นแนวทางในการเสนอต่อคณะพูดคุยในครั้งต่อไปครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณท่านพลตรีปราโมทนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบพระคุณครับท่านพลตรีปราโมทพรหมอินทร์นะครับรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะฮะก็กรุณา โฟนอินเข้ามานะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็การแก้ปัญหาหลังจากนี้นะครับ ฝากไปถึงพี่น้องในพื้นที่ด้วยนะครับ ก็มีข้อมูลเบาะแสกลุ่มคนร้ายแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะเพราะว่า หลายพื้นที่หลายหน่วยงานแล้วก็คนในพื้นที่เองอยากให้เกิดความสงบสุขนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ มาดูกันที่ภาคตะวันออกบ้างฮะคุณผู้ชมเมื่อวานมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดตราดนะครับ เมื่อพบว่าครูคนหนึ่งแล้วก็อดีตข้าราชการครูที่เกษียณคนหนึ่ง ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดน้ำแล้วก็เขียนจดหมายทิ้งไว้นะครับใจความระบุว่า ขอโทษนะครับกับสิ่งที่ทำลงไป แล้วเมื่อไล่ตรวจสอบไปก็พบว่าเป็นเรื่องของ หนี้สินที่เกิดขึ้นนะครับแล้วส่วนหนึ่งก็ในจดหมายระบุว่าถูกโกง นี่เป็น ช่วงเวลาที่ชุดประดาน้ำจากจันทบุรีและตราดนะครับช่วยกัน ค้นหาร่างอดีตครูข้าราชการครูนะครับที่ตัดสินใจกระโดดน้ำจบชีวิตตัวเอง ในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงราวๆสักเที่ยงนะฮะประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับ ที่ คลองบางพระนะฮะ ก็มีสองคนที่กระโดดน้ำคือคุณปวีนาคนหนึ่งนะครับเป็นข้าราชการครูแล้วก็คุณลัคนาเป็นอดีตข้าราชการครูนะครับ ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุก็ตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุยังไม่พบร่างนะครับ ก็ประสานกู้ภัย ที่เป็นนักประดาน้ำลงมาดำน้ำกู้ภัยเพื่อค้นหาร่างนะครับแต่ว่าตรวจสอบรายละเอียดโดยรอบพบจดหมายฮะคุณผู้ชม ก็เขียนขอโทษ กับคนที่ อยู่ในครอบครัวนะครับจากการตัดสินใจครั้งนี้ แล้วที่สำคัญฮะ ในจดหมายฉบับหนึ่งระบุว่าเขา ถูกโกงจากการกู้ยืมเงิน นี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่า เรื่องของการกู้ยืมเงินแล้วโกงกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับแต่ว่าเกิดขึ้นกับกรณีของครูและอดีตข้าราชการครู อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ ผู้บังคับหน่วยงานนะครับจะต้องลงไปตรวจสอบนะครับ ไม่ใช่เฉพาะที่ตราดนะฮะ ตอนนี้เกิดขึ้นหลายที่ทั่วประเทศจะแก้ปัญหากันยังไงอันนี้เรื่องใหญ่นะครับเจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหานะ ตลอดทั้งวันนะครับจนกระทั่งเมื่อวานทุ่มครึ่ง พบหนึ่งคนนะครับ ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสัก สองร้อยเมตรนะฮะ ก็คือครูที่ยังรับราชการอยู่นะครับคุณลักษณานะครับห่าง พบศพเนี่ยห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตรจากสะพานนะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังค้นหา ร่างครูที่เหลือนะครับ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะกับครอบครัวทั้งสองคนนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปสิ่งสำคัญคือ เรื่องของ หนี้สินที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับสำคัญนะฮะ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็ฝากไปยังหลายๆคนนะครับ ไม่เป็นหนี้ได้ในภาวะตอนนี้จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยจะลำบาก เดี๋ยวต้องติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตราดรวมถึงตำรวจ กับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นการโกงหนี้กัน นะครับ จะดำเนินการ อย่างไร กับคนที่โกงหนี้ด้วย เพราะว่าทำให้ ครูต้องมาจบชีวิตแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอตามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ไปดูที่ อีสานนิดนึงครับผู้ชม ไม่ถึงสัปดาห์น้ำโขงขึ้นเยอะมากนะครับ รอบแรกเกือบเมตรเมื่อวานผมสอบถามกับชาวบ้านที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายปรากฏว่าเมื่อวานขึ้นอีกประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตร เกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขื่อนไซยบุรีเองก็แจ้งมีการระบายน้ำ เขื่อนไซยบุรีอยู่ในสปป.ลาวนะครับแล้วก็พอแจ้งระบายน้ำน้ำก็ขึ้นเลย แต่ว่าหลายคนก็เนี่ยนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่า หลังจากนี้จะมีการแจ้งเตือนหรือดำเนินการอย่างไรกับคน ที่อยู่ริมฝั่งโขงปัญหาที่เกิดขึ้นก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวของกลุ่ม เอ็น จี โอ แล้วนะครับกับกรณีเรื่องของการระบายน้ำออกจากเขื่อน ที่อยู่ในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน เดี๋ยวสอบถามกับคุณบุญสมชนพิทักษ์วงศ์ โฆษกสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นิดนึงครับ กับการประสานข้อมูล กับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ท่านโฆษกมาสวัสดีครับคุณบุญสมครับ
ครับสวัสดีครับคุณเสกสมครับ
ครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าริมโขงค่อนข้างจะกระทบพอสมควร เราติดตามสถานการณ์ข้อมูลยังไงบ้างครับท่านครับตอนนี้ฮะ
ครับก็อยากจะกราบเรียน คุณเสกสมและท่านผู้ชมนะครับว่า สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยปัจจุบันนะครับปัจจุบันก่อนว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
อืม
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะมีระดับเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับโดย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 ฤดูของมันเองนะครับอันนี้ก็จะมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นแต่จากอิทธิพลของพายุมู่หลานที่ผ่านมาเมื่อเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยมันไปพาดผ่านเข้าไปทางจีนตอนใต้แล้วก็ทางลาวตอนบนมันมีอิทธิพลนะครับอิทธิพลทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ของจังหวัดไอ้ของของสปป.ลาวแล้วก็จังหวัดริมแม่น้ำโขงของเราทั้งทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับที่เชียงรายกับที่บึงกาฬและก็นครพนมอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
อืม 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 ครับ
ซึ่งทำให้มีปริมาณน้ำเนี่ยไหลลงสู่แม่น้ำโขงในปริมาณค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ซึ่งเขื่อนไซยบุรีนี่ก็เป็นเขื่อนที่กั้นแม่น้ำโขงนะครับอยู่ในเขตประเทศของสปป.ลาว
ครับ
อันนี้เขาก็มีความจำเป็นต้องระบายน้ำคือมันเป็นเขื่อนทดน้ำนะครับเหมือนเขื่อนเจ้าพระยาเราอะครับ
อืม ครับ
เมื่อมีปริมาณน้ำมามากมันก็จะเปิดบานระบายแล้วก็ให้น้ำผ่านไป ซึ่งปริมาณน้ำที่เขาแจ้งออกมาว่า
อืม
ปริมาณน้ำที่จะผ่านเขื่อนในช่วงวันที่สิบ สิบสาม สิบสี่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ถึง หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติโดยท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านก็ท่านเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับท่านก็
โอ้โห อืม
มอบหมายสั่งการให้ทางสทนชซึ่งเป็นฝ่ายเลขาเนี่ยเราก็ออกประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้าไปเลยนะครับไม่ไม่ใช่รอให้มันขึ้นก่อนนะครับ
อืม ครับ
คือพอเราทราบข้อมูลปั๊บเนี่ยเราก็แจ้งเตือนไปล่วงหน้าเลยตั้งแต่วันที่สิบสาม
อืม
แจ้งไปแล้วว่าในช่วงระหว่างวันที่สิบสี่นะครับจนถึงวันที่สิบแปดก็คืออีกสองอีกวันข้างหน้าพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยระดับน้ำโขงเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นอยู่ในระดับหนึ่งเมตรถึงสองเมตรครับอันนี้แจ้งเตือนไป
ครับ ครับ
ทั้งเครือข่ายภาคประชาชนซึ่งเรามีกลุ่มไลน์นะครับเรามีทางสทนชเรามีกลุ่มไลน์นะครับกับภาคเครือข่ายภาคประชาชนแปดจังหวัดนะครับของของของลุ่มน้ำโขงนะครับรวมถึงแจ้งเตือนในลักษณะที่เป็นทางการไปถึงผู้ว่าการจังหวัดทั้งแปดจังหวัดแต่ว่าในกรณีของเขื่อนไซยบุรีนี่เจ็ดจังหวัดเพราะเขื่อนไซยบุรีเนี่ยเมื่อระบายน้ำมันจะเข้ามาสู่ที่เชียงคานจังหวัดเลยอันนี้ก็แจ้งเตือนไปเจ็ดจังหวัดครับอันนี้ก็มีการแจ้งเตือนอยู่แล้วครับอันนี้ไม่มีปัญหาเราแจ้งเตือนแล้วก็ข้อมูลเนี่ยถึงถึงภาคประชาชนเครือข่ายลุ่มน้ำตลอดเวลาเพราะเรามี
อืม ครับ
feedback รับทราบข้อมูลตอบตอบกลับกันทุกวันนะครับแล้วก็มีการแจ้งให้เราทราบด้วยนะครับว่าที่บ้านนั้นตำบลนี้น้ำขึ้นเท่าไหร่อันนี้ก็มีการสื่อสารสองทางกันอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับ คือถ้าดูลักษณะของน้ำโขงอะอย่างอย่างแหล่งข้อมูลที่ให้ข้อมูลกับผมที่อยู่บ้านอยู่หนองคายเนี่ย คือในห้วงสัปดาห์เนี่ยระดับน้ำโขงกระโดดแบบพรวดพราดค่อนข้างเยอะมาก เอาคือคืออยู่ง่ายๆคือแบบพรวดขึ้นมา ในห้วงของการระบายน้ำเนี่ยฮะจากท้ายเขื่อนเขาเขามีการแจ้งล่วงหน้าของเราสักกี่วันหรืออะไรยังไงฮะ
คือคืออย่างนี้ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในในเรื่องการระบายน้ำนะครับจาก เอาเอาเป็นว่าจากเขื่อนในประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นสปสปปลาวหรือสปปจีนเนี่ยเนื่องจากมันเป็นเขื่อนนะครับในประเทศของเขาซึ่งเขามีอำนาจอธิปไตยอยู่แล้วตรงนี้เขาไม่ได้แจ้งการระบายให้เราทราบหมายถึงว่าเขื่อนในประเทศเขาอะนะครับ
อืม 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 ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ว่าทาง ประเทศไทยนะฮะซึ่งสทนชเนี่ยทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขาของคณะกรรมการแม่น้ำโขงแห่งชาติไทยนะครับซึ่งเป็นสมาชิกของคณะกรรมการแม่น้ำโขงเนี่ยเราจะไม่ได้ติดตามสถานการณ์นะครับ
อืม
คือเราทำงานร่วมกับคือในแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแม่น้ำนานาชาติเนี่ยเขามีคณะกรรมการแม่น้ำโขง
ครับ
หรือ เอ็ม อาร์ ซี ที่เรารู้จักกันนะครับ
อืม
ทำหน้าที่ในการพูดคุยกันนะครับแล้วก็มีหน้าที่นะครับส่วนหนึ่งมีหน้าที่ในการติดตามสถานการณ์น้ำแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำอยู่ตลอดเวลา
อืม
เป็น real time เลยนะครับทุกชั่วโมงนะครับอันนี้เรามีเครือข่ายติดต่อกันอยู่แล้วเมื่อเราทราบข้อมูลหรือการระบายหรือการตรวจวัดที่เราตรวจวัดในแม่น้ำต่างๆทั้งของสปปลาวและของไทยเนี่ยอันนี้เมื่อเราคาดการณ์สถานการณ์น้ำได้ทุก ทุกทุกลำน้ำเราก็จะมาประเมินร่วมกับ
อืม
เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม อาร์ ซี ก็จะส่งข้อมูลให้เราว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ระดับน้ำมันจะเป็นอย่างไรมีการคาดการณ์ล่วงหน้าเป็นเจ็ดวัน
อืม
นะครับอันนี้เราก็มาทำข้อมูลแจ้งเตือนภาคประชาชนในฝั่งไทยของเราครับ
ครับ
อันนี้ข้อมูลต่างๆก็มีการเชื่อมโยงโดยผ่าน
อืม
คณะกรรมการแม่น้ำโขงนะครับอันนี้อันนี้เป็นประเทศสมาชิกสี่ประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยสปปลาวกัมพูชาและก็เวียดนามนะครับ
ครับครับ
และอีกส่วนหนึ่งนะครับเรายังมีความร่วมมือในลักษณะของประเทศสมาชิกซึ่งเป็นแม่โขงเราเรียกว่าคณะกรรมการแม่โขงล้านช้างนะครับซึ่งมีพม่ากับจีนร่วมอยู่ด้วยอันนี้ก็จะมีการให้ข้อมูลร่วมกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับข้อมูลพวกนี้ครับนอกจากที่เราจะได้จากคณะกรรมการแม่น้ำโขงและประเทศเครือข่ายสมาชิกของเราเนี่ยทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเองเราก็ยังมีการติดตามข้อมูลจากแหล่งอื่นๆอีกนะครับคือเฉพาะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเราก็ยังมีการตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นภาพดาวเทียมต่างๆที่มีการตรวจวัดระดับน้ำในแม่น้ำโขงนี่เนี่ย
อืม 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 อืม
เราก็เอามาประเมินร่วมกันแล้วก็วิเคราะห์ร่วมกันนะครับว่า สิ่งที่ เอ็น อาร์ ซี ให้เรามา
อืม
สิ่งที่เราตรวจรับข้อมูลจากสถานจากเทคโนโลยีต่างๆที่มีอยู่เนี่ยจากเครือข่ายต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยเมื่อ cross check กันแล้วเนี่ยเราก็มั่นใจว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงณวันพรุ่งนี้มะรืนนี้จะเป็นอย่างไรเราก็มีการออกประกาศแจ้งเตือนไปครับผม
ครับคือณตอนนี้เองหลายกลุ่มก็เริ่มเริ่มเคลื่อนไหวกับกรณีเรื่องของน้ำโขงที่มันขึ้นแบบพรวดพราดซึ่งเกิดขึ้นจากการระบายน้ำท้ายเขื่อนอันนี้อันนี้เราจะมีการพูดคุยกันยังไงไหมฮะ
อันนี้เรามีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างประเทศ
อืม
จีนเนี่ยนะครับ
อืม
ตอนนี้ประเทศจีนเองเนี่ยก็ให้ข้อมูลเรานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ให้ข้อมูลการระบายน้ำจากเขื่อนนะครับแต่ว่าให้ข้อมูลการตรวจวัดที่ท้ายเขื่อนมีสถานีวัดน้ำที่ท้ายเขื่อนจินหงซึ่งเป็นเขื่อนตัวสุดท้ายก่อนเข้าสู่ประเทศไทย
อืม อืม
อันนี้เขาก็ให้ข้อมูลเรามาเป็นเรียลไทม์ทุกชั่วโมง
อืม
รวมถึงให้ข้อมูลการแจ้งเตือนผ่านอีเมลมาที่สทนช.ด้วย
อืม
นะครับเพราะเราสามารถที่จะตรวจวัดได้เป็นหลายชั่วโมงอยู่แล้วแล้วเราก็มีระบบการคาดการณ์ที่ผมกราบเรียนไปแล้วทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้เมื่อเราประมวลนะครับน้ำจากประเทศจีนส่วนหนึ่งต้องเรียนนะครับว่าน้ำจากประเทศจีนส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำจากประเทศลาว ต้องต้องเรียนนะครับว่าสปป.ลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ มีพื้นที่ลุ่มน้ำอยู่ในลุ่มน้ำโขงตอนล่างเนี่ยมากที่สุดนะครับเป็นประเทศที่มีพื้นที่ลุ่มน้ำเนี่ยอยู่ถึง
อืม อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ
อืม
ลุ่มน้ำโขงตอนล่างแล้วก็ให้น้ำออกมาสู่แม่น้ำโขงในปริมาณถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงว่าปริมาณที่เราเห็นอยู่ในแม่น้ำโขงเนี่ยมันจะออกมาจากประเทศลาวเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ออกมาจากประเทศจีนเนี่ยประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแสดงว่าปริมาณน้ำส่วนใหญ่ก้อนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากสปป.ลาวซึ่งเราก็มีสถานีตรวจวัดอย่างที่กราบเรียนแล้วทุกสิ่งอย่างเนี่ยเราก็เอามาประเมินนะครับเพื่อทำข้อมูลคาดการณ์แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนของเราทางริมแม่น้ำโขงครับ
อืม ครับคือตอนนี้ชาวบ้านเองก็ก็เริ่มวิตกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ในทุกๆปีเนี่ยเขาก็จะได้รับผลกระทบท่านท่านอยากจะสื่อสารกับชาวบ้านยังไงไหมครับว่าเพราะหลายคนก็มองว่าก็ก็เขื่อนนี่แหละเป็นเป็นตัวที่ทำให้น้ำมันขึ้นแบบพรวดพราดขนาดนั้นท่านอยากจะสื่อสารกับชาวบ้านยังไงไหมฮะ
คือจริงๆยังต้องกราบเรียนนะครับว่าจากการติดตามข้อมูลของเราเนี่ยจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในห้วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ผมผมต้องเรียนข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับ
อืม
ข้อเท็จจริงก็คือว่าเขื่อนเนี่ยไม่ได้ระบายน้ำออกมามากแต่ว่ามันเป็นปริมาณน้ำที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของพายุที่ตกในพื้นที่ลุ่มน้ำ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นไทยลาวหรือพม่าซึ่งพื้นที่ที่ตกเหล่านั้นมันก็จะไหลนะครับในพื้นที่เขาแล้วก็ลงแม่น้ำสำคัญสำคัญต่างๆแล้วก็ระบายลงสู่แม่น้ำโขง
อืม
ซึ่งผมกราบเรียนแล้วว่าประเทศลาวสปป.ลาวเนี่ย ให้น้ำในแม่น้ำโขงของเราถึง สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อฝนตกหนักเนื่องจากอิทธิพลของพายุมู่หลานซึ่งมัน
อืม
ไปแช่ตัวหรือไปผ่านทางสปป.ลาวซึ่งก็ตกหนักมากนะครับมันก็ให้ปริมาณน้ำออกมานะครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องข้อเท็จจริงซึ่งเราตรวจวัดอยู่ทุกวันนะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงจริงๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าความเดือดร้อนณปัจจุบันเนี่ย
อืม
น้ำในแม่น้ำโขงที่เราแจ้งเตือนว่าเพิ่มขึ้นหนึ่งเมตรถึงสองเมตรเนี่ยมันยังไม่ล้นตลิ่ง
อืม
นะครับยังไม่ล้นตลิ่งนะครับอันนี้แต่ว่าเราต้องแจ้งเตือนตลอดเวลาเพราะว่าพี่น้องประชาชนริมฝั่งแม่น้ำโขงของเรามีการประกอบอาชีพอยู่ริมแม่น้ำโขงไม่ว่าจะเป็นการเดินเรือนะครับแพต่างๆที่ผูกเอาไว้ติดเอาไว้สำหรับการสูบน้ำหรือการเลี้ยงปลาในกระชังนะครับการขึ้นลงของแม่น้ำโขงอย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลต่อมีผลกระทบต่อการประกอบสัมมาชีพของประชาชนของเราริมแม่น้ำโขงเมื่อเรามีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนเราก็จะได้เฝ้าระวังแล้วก็เตรียมการป้องกันครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ซึ่งอย่างกราบเรียนแล้วว่านอกจากการแจ้งเตือนที่เป็นทางการเรามีการแจ้งเตือนผ่านเครือข่ายนะครับเครือข่ายสมาคมองค์กรชุมชนลุ่มน้ำโขงเจ็ดจังหวัดภาคอีสานมีกลุ่มไลน์ด้วยนะครับเรามีการ
อืม อืม
สื่อสารสองทางกันตลอดเวลาครับผม
ครับระยะกลางระยะยาวเตรียมการแก้ปัญหานี้ยังไงฮะท่านนะ
คือคือในในระยะกลางและระยะยาวเนี่ยเราก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ในในประเทศสมาชิกของ
อืม
อ่า สมาชิกของคณะกรรมการแม่น้ำโขงอยู่นะครับว่าตรงนี้เนี่ย เรายังต้องมีการติดตามสถานการณ์เราก็ยังที่พูดคุยว่าจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรในการที่จะให้ข้อมูล
อืม
แผนการระบายน้ำของเขื่อนต่างๆนะครับอันนี้เราพูดถึงตัวเขื่อนนะครับว่าที่จะมีการให้ข้อมูลแผนการระบายน้ำซึ่งอันนี้ก็จำเป็นเรื่องที่เรายังต้องพูดคุยกันต่อไปว่าแผนการระบายน้ำต่างๆของท่านน่ะ
อืม
ในเขื่อนระบายน้ำต่างๆของท่านเนี่ยมีแผนการระบายอย่างไรเพื่อที่จะเอาใช้ประเมินในสถานการณ์น้ำของตัวแม่น้ำโขงแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้กับความร่วมมือที่เราเริ่มดำเนินการไปในระยะกลางแล้วเนี่ยเราเราก็มีการติดตั้งสถานีวัดน้ำวัดปริมาณน้ำฝนในเขตลุ่มน้ำโขงตอนล่างของเราแล้วนะครับซึ่งมีการวางเครื่องมือไว้ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัด
อืม
ที่เชียงคานหนองคายนครพนมมุกดาหารแล้วก็ในเขตแม่น้ำสำคัญสำคัญในฝั่งสปป.ลาวที่ผมกราบเรียนไว้เบื้องต้นว่าเราก็มีการร่วมมือในประเด็นนี้แล้วด้วยครับก็เป็นเครื่องมือสำคัญนะครับที่เราใช้ติดตาม
ครับ ครับ
สถานการณ์ครับ
ครับนิดนึงฮะท่านนะคือตอนนี้โขงก็ขึ้นแล้วน้ำฝนก็ตกในพื้นที่อีสานทั้งตอนบนตอนล่าง การระบายน้ำจากมูลกับชีจะไปลงโขงนี่จะจะกระทบไหมฮะ
ครับเอ่อต้อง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 กราบเรียนคุณเสกสมและท่านผู้ชมนะครับอันนี้เป็นข้อห่วงใยของท่านนายกรัฐมนตรีเลยท่านพลเอกประยุทธ์นะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยท่านไม่ได้มาพูดวันนี้
อืม อืม
นะครับต้องเรียนนะครับว่าเราได้ทำมาตรการรับมือฤดูฝนสิบสามมาตรการ
อืม
เสนอคอรอมอเข้าไปเลยตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมหกห้า
อืม ครับ
นะครับอันนี้เป็นมาตรการก่อนฤดูฝนเลยเพื่อให้หน่วยงานต่างๆไปเตรียมการป้องกันไว้
อืม อืม
มาตรการที่สำคัญ ผมอยากจะกราบเรียนที่มีผลกระทบต่อของแม่น้ำโขงของเราเนี่ย
อืม
มาตรการสำคัญก็คือหนึ่งนะครับให้ไปสำรวจตรวจสอบเครื่องไม้เครื่องมือที่เตรียมการป้องกันในจุดที่เสี่ยง
อืม อืม ครับ
ที่ที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้เนี่ยนะครับก็คือเครื่องผลักดันน้ำ
อืม อืม ครับ
นะครับเราเตรียมการไปแล้วนะครับเราเคยใช้สองร้อยเครื่องเนี่ย
อืม
เราขนเครื่องเครื่องผลักดันน้ำไปอยู่ในพื้นที่อุบลแล้วนะครับ
อืม อืม
ในปริมาณสองร้อยร้อยกว่าเครื่องแล้ว
อืม
คือไปวางไว้ล่วงหน้าเลยตอนนี้ยังไม่มีสถานการณ์นะครับแต่ไปวางไว้แล้วเมื่อเกิดสถานการณ์อย่างที่ภาคประชาชนห่วงใยเนี่ยสามารถติดตั้งได้ทันที
อืม อืม อืม
นะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองเราได้มีการวางแผนบริหารจัดการน้ำล่วงหน้าร่วมกันแล้ว
อืม
นะครับในการจัดจราจรน้ำในแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญซึ่งก็มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ
อืม อืม อืม
อันนี้เป็นมาตรการหนึ่งในสิบสามมาตรการนะครับเรามีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุจริงๆเลยนะครับลงไปในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ มิถุนายน
อืม
ที่ผ่านมา
ครับ
ทุกหน่วยงานที่บริหารจัดการน้ำเราไปทำงานร่วมกันเลยว่า
อืม
หากเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จะทำอย่างไร
อืม
จะต้องมีการระบายน้ำที่เขื่อนไหนปิดการระบายน้ำที่เขื่อนไหนจัดจราจรน้ำอย่างไรเพื่อให้เกิดผลกระทบกับภาคประชาชนน้อยที่สุดแต่ผมกราบเรียนข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งนะครับว่าอิทธิพลของแม่น้ำโขงเนี่ยเมื่อมันเอ่อท้นมาเนี่ยสถิติสูงสุดที่เรามีคือปีหกสองนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
อ่ามันเอ่อท้นเข้ามาเนี่ยประมาณที่ระดับหนึ่งร้อยสี่
ครับ
อ่าเมตรตทกหมายถึงเมตร
ครับ ครับ
เหนือระดับน้ำทะเลแต่จริงๆแล้วมันยังไม่ได้มีผลกระทบเข้ามาถึงตัวจังหวัดอุบลหรอกเพราะว่าตรงบริเวณแม่น้ำโขงตอนตอนล่างเนี่ยมันจะมีแก่งกระพือถ้าเราเคยได้ยินนะครับที่พิบูลมังสาหารตัวนี้มันจะเหมือนกับเป็นฝายขนาดใหญ่
อืม ครับครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ อืม อืมอืม
ที่มีระดับหนึ่งร้อยสิบห้ากั้นไว้อยู่
ครับ ครับ
แต่มันจะทำให้การระบายน้ำเนี่ย
อืม
จากตัวแม่น้ำมูลที่มาจากตอนเหนือเนี่ยทำไม่ได้ยากเราก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออย่างที่กราบเรียนก็คือว่าเรามีเครื่องผลักดันน้ำเรามีอะไรรอไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ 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 ครับ
อันนี้จากแจ้งพี่น้องประชาชนให้วางใจได้ครับว่าหน่วยงานราชการเราทำงานล่วงหน้าครับเราไม่ได้ทำงานในขณะเกิดเหตุ
ครับ
เรามีการวางแผนล่วงหน้าไว้อย่างเรียบร้อยครับ
ครับ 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 เอาละครับ ขอบพระคุณท่านโฆษกนะครับ
ครับผม
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ
ก็นี่นะฮะ เป็นแผนการเตรียมการแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ น้ำโขงขึ้น วิธีการแก้ปัญหาน้ำมูลน้ำชีที่จะระบายออกโขงก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เดิมเนี่ยเราจะเคยเห็นพอน้ำท่วมถึงจะขนเครื่องผลักดันน้ำไป แต่รอบนี้ขนเครื่องผลักดันน้ำไปรอแล้วนะครับ ถ้าเกิดเหตุก็ติดตั้งทันทีได้เลย ไม่เสียเวลานะครับ นี่ก็เป็นแนวทางสำหรับการแก้ปัญหาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ตอบให้เคลียร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ